คือถ้าออกอาวุธดีออกอาวุธได้กรรมการก็จะให้คะแนนไปตามอาวุธนะครับแล้วก็จะมีการประกาศคะแนนยก1ยก2ยก3 ส่วนคะแนนสุดท้ายก็คือชูมือ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ 4-5 ไม่ประกาศ ขยับนะครับ ทุกยกมีความหมายครับ
นี่คือมิติใหม่นะครับเพื่อปรับ การให้คะแนนให้เป็นที่เข้าใจกันทุกส่วน รวมทั้ง ผู้ชมที่เป็นชาวต่างชาติด้วย
ใช่ครับ ท่านพลัดสุวรรณเมธากรแล้วก็มีท่านสมชายภูลสวัสดิ์นะครับอดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตท่านสสปกรณ์มุ่งเจริญพรครับแม่ตอนนี้บนเวทีอาวุธเข้มข้นแล้วครับ
โอ้ หมัดไปแลกกับศอกสงสัยเปิดแผลนะครับ ต้มยำกุ้งเปิดแผล ไทยล่าที่บริเวณหางคิ้วด้านขวานะครับถ้าดูไม่ผิด
โอ้นี่ใต้ตาด้วยนะครับ แม่ไม่รู้ จริงๆแล้วก็มาแค่ศอกเดียวนะครับแต่ว่ามีทั้งเปลือกตานะครับแล้วก็ใต้ตาด้วยนะครับ แม่
โอ้
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเปลือกตาครับแล้วก็มีใต้ตาบวมเป่งขึ้นมาครับ
เป็นจังหวะที่ชายล่าต่อยหมัดซ้ายนะครับฝั่งต้มยำกุ้งดักด้วยศอกเปิดแผลแล้วครับ แล้วอยู่บริเวณเปลือกตา โอกาสเลือดจะเข้าตานั้นเป็นไปได้สูงครับ
ครับแต่ว่าชายล่าเองก็ยังนิ่งอยู่ครับเนี่ยครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับ ถือว่าอันตรายทุกลูกครับ ประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ
ต้อง ระวังมากขึ้นแล้วครับชายล่าดูครับเลือด เริ่มจะไหลรินเข้าตาครับต้องใช้นวมปาดไปที่ตาด้านขวาของตัวเอง
โอ้พยายามเปิดแผลนะครับแต่ว่าโดน ไม่ได้โดนแผลครับ แม่โดนหน้าผากแทนครับถีบขวาครับทางด้านของต้มยำกุ้ง
ชายล่าคงจะเลือกนะครับคงจะเลือกไปที่ซ้ายหลังครับคือลูกถนัดของเขา ไม่ปะทะในระยะใกล้หรือระยะประชิด เพื่อป้องกันการเปิดแผลให้กว้างขึ้น นี่เป็นวิธีเดียวครับที่จะ ทำให้การชกนั้นต่อเนื่องไปถึงยกสุดท้าย
เริ่มขยับพื้นที่กระชับพื้นที่บีบเวทีให้มันแคบลงครับด้วยการเดินเข้าหาครับออกขวาหน้าครับชายล่า
เอาละครับ ซ้ายที่เคยจัดจ้านตอนนี้ขยับมาเปลี่ยนเป็นขวาขวานำแล้วซ้ายตาม ออกขวาหน้าแล้วนะครับชายล่าปรับแล้วครับปรับแผนตัวเองครับ ปรับแผนตัวเองจากที่ถนัดซ้ายที่จัดจ้านวันนี้เอาเป็นขวามาก่อน ดูต้มยำกุ้งจะสวนได้หมัด
เนี่ยครับมวยไทยมีกันมีแก้ครับ ถ้าเกิดแพ้ลูกนี้จะไปแก้ลูกไหนครับ ขยับเข้าไปครับต้มยำกุ้งขยับเดินคืนบ้างครับออกขวาหน้าเหมือนกันครับต้มยำกุ้ง ซ้ายมาครับติดกาติดบังครับ แม่ยังทันกันอยู่ครับแข้งซ้ายของต้มยำกุ้งหมัดซ้ายตรงครับแม่ คือเล็งไปที่แผลอย่างเดียวครับต้มยำกุ้งครับเวลาออกหมัด
คือถ้าหมัดซ้าย ต่อยเข้าเป้าแผลก็จะเปิดกว้าง จะทำให้เกมการชกนั้นสั้นลงนะครับ
ซ้ายเมืองเลยเริ่มทำงานแล้วครับเอาถีบขวาครับต้มยำกุ้ง ซ้ายมาแล้วครับของฝากจากเมืองเลยครับ
ดูว่าของฝากชิ้นนี้ ราคาจะสูงขนาดไหนครับ
โอ้
แลกแข้งครับคนละแข้ง
มีขวาหน้าด้วยนะครับชายล่าครับ เนี่ยครับ วิธีคิดวิธีชกครับเอาเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ได้กินเปล่าครับต้มยำกุ้งพยายามจะหวดซ้ายคืนฮุกขวาไม่เข้าครับ แข้งขวาครับเอ้าได้แข้งซ้ายแม่ซ้ายเมืองเลยแข้งซ้ายทำงานครับซ้ายเมืองช้างก็ต้องทำงานบ้างครับเอาออกแข้งขวาหน้าครับซ้ายไปครับเกี่ยวได้ครับชายล่าคืนยังไงซ้ายคืนไปครับบวกหมัดแล้วก็เตะซ้ายตามไปปลายเท้า
ความเร็วมาได้แล้วครับ ดูว่าทั้งคู่นั้นใช้ความเร็วครับโดยเฉพาะชายล่านั้นใช้ความเร็วให้มากขึ้นครับ เนี่ยครับตีแล้วบังออกอาวุธแล้วบังครับชิงความได้เปรียบไว้ก่อนครับ
โอ้ยกล้อเลยครับ
นี่คือความเฉลียวฉลาดของชายล่า
เดินเร็วนะครับออกขวาหน้าครับต่อยซ้ายครับโดนแข้งขวาของชัยล่าครับ ชักจะเริ่มที่จะไม่พะวงแผลแล้วนะครับทางด้านของชัยล่าครับ แข้งซ้ายขึ้นมานะครับเนี่ยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ หมัดซ้ายไม่ถึงนะครับโดนถีบทำลายจังหวะไว้ก่อนครับต้มยำกุ้ง ต่างคนต่างออกขวาหน้า
โอ้ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับชายล่า ชิงทำก่อนนะครับ บังแล้วคืนบังแล้วคืนครับซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆครับมาสักครู่
โอ้โห ซ้ายสวยครับเอียงไปเลยครับเอาซ้ายคืนไปครับต้มยำกุ้งเจอซ้ายชัยล่าครับ กรรมการแยกครับ
ยกสุดท้ายครับยก5เกมนั้นบีบให้ต้มยำกุ้งต้องเดินนะครับ ดูนะครับ เดินแล้วทำได้ หรือว่าเดินไม่โดนครับ เดินต่อครับ ปกติก็ไม่ถอยอยู่แล้วครับต้มยำกุ้งแต่ว่าวันนี้ความเร็ว ดูนะครับใครจะเร็วกว่า ขาค้างครับอ้าว ขาไปค้างอยู่โอ้โห ก็ดีครับโมเมนตัมดีครับไม่มีใครเสียหลักถึงล้ม
เอา เรียกว่าขืนตัวไม่ดีครับ แข้งขวาหน้าครับต้มยำกุ้งครับ พยายามจะสปีดนะครับโดนถีบ เสียหลักเสียเหลี่ยมไปเล็กน้อยครับขยับเดินต่อครับต้มยำกุ้งตัดล่าง ง้างซ้ายครับง้างซ้ายโดนขวาไปก่อนครับแม่ชิงออกก่อนเอาได้แข้งซ้ายครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับชัยล่าครับ
ใครคิดเร็วทำเร็วครับ คู่นี้ชิงความเร็วแล้วนะครับ นอกเหนือจากอาวุธแล้วความเร็วนี่ใครจะเป็นเลิศกว่าครับ ความคิดสมองในการสั่งงาน ไปแล้วครับ ไม่ปะทะด้วยครับชายล่าไม่ปะทะ เข้ามาก็ถูกล็อกครับต้มยำ
กรรมการทั้ง 3 ท่านครับให้คะแนน 49 ต่อ 48 ให้ผู้ชนะจากมุมน้ำเงินยินดีด้วยครับกับชายล่านะครับผม คว้าชัยชนะไปเรียบร้อยครับคู่แรกวันนี้ครับ